อ๋อเนี่ย
อ๋อ ที่ผูกแขน อ๋อผูกแขนผูกแขน
อยู่ใส่หมู่อยู่ขวาผดอยู่หน้าท่าอยู่หลังอย่าอยู่กับมอมไปสวนให้มาอยู่บ่ใส่พระนารายณ์ให้มาอยู่บ่ขวานั่งพระธรณีให้มาอยู่ลำคอนั่งพระคงค่ายมาอยู่หน้าหลังคุณพระพุทธเจ้าให้มาอยู่กับมอมคุณพระบิดาให้มาอยู่บ่ใส่คุณพระมารดาให้อยู่บ่ขวาส่วนทั้ง12พระองค์จงมาซอยห้อมล้อมลาศิลาวันเดียวนี้เสตันทโลกัมมหิตังอภิวัติยกัง
ท่านพลตำรวจตรีวิษณุ
พุทธคุณนังกามุตมจาขาพระเจ้าจะขอน้อมนมัสการ
คุณเสนี ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 มาร่วมพิธีด้วยมีท่านไม่ปาก
ไหว้คุณพระธรรมมุตกะเลื่อดึงลับพระคัมภีร์เป็นที่ระงับดับทุกข์ได้เสวยสุข
นิ่งๆอยู่ไม่ใช่อะไรนะตั้งสัตยาธิษฐานอยู่อธิษฐานขอพรอยู่
ทุกข์นิรันดร์จะบอกกันอันตรายอุปัทวะทั้งหลายบ่มีได้บ่เบียดเบียนเป็นน้ำเสียดเสียดแทง
นะ ท่านรองผู้การผู้ยืนยัน
อยู่ในกายก็ให้สิ้นศัตรูเสวิตูสงสัยสังกรัตนังข้าจะไหวพระยสงฆ์
นะครับเป็นผู้ที่ใฝ่ในบุญสร้างกุศล วันที่ 13 เมษายนนี่
ผู้ทรงพิฆเพศมีคุณอันวิเศษทุกประเทศเขตขอบข้ามในภพชนบท
อยู่ที่วัดท่าสะแบงด้วยกัน ยกวาระสำคัญของ
ก็ได้มารับรสตาสำเร็จซึ่งความสุขพ้นจากทุกข์
ตำรวจภูธรภาค 4 ท่านก็ไปร่วมบุญตลอดงานบุญไม่ขาดงานราชการท่านก็ไม่เว้น
อันตรายโรคไข้ทั้งหลายก็เคยไข้หายหดพ้นทุกข์กระดูกขผูกคนพันให้พันให้เกา
เป็นคนสำคัญเป็นตำรวจภูธรภาค 4ครับ
ให้ร้อนให้หนาวกายปฏิจิตตปฏิทันก็เข้าแก้ไขให้รับให้นอนให้อ่อนอัตตปตตประสาทมิได้ขาดกังวลโลกสิ่งอันใดนี่จงระงับดับอยู่กันนะโลกโคโลกเกิดแต่ทวารให้อารันถึงตันดังนั้นยักแตกยักทะโลผู้พ้องน้องผู้เป็นเลือดได้นะโมพุทธายัง
สำคัญทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้หลวงปู่ศิลาเมตตา มีโอกาสหลายวาระหลายโอกาส เมื่อสักครู่เห็นสิ่งที่เป็นมงคลหลวงปู่ได้เรียนเชิญมาแล้ว
สมเด็จพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ท่านจึงใส่กูนี่แหละมาขับไล่ความเจ็บไข้เป็นน้ำสะสมจิตเที่ยวหาโลโค
อีกสักครู่หนึ่งหลวงปู่ก็จะเดินทางมาตั้งสัตยาธิษฐาน
โลกมันเกิดมุ่นขึ้นมาอยู่ในลีนในปากในลากเขียนในอาเจียนในหวัดในผมจะเกิดอมยาใด
อธิษฐานจิตในเบื้องต้นเมื่อหลวงปู่ได้ประทับยังอาสนะรับรอง ของคณะทีมงานที่ได้จัดเตรียมถวายการต้อนรับหลวงปู่แล้ว
บ่มีได้จริงพระไตรทำแก้ไขให้ไปผลนันติโสตาโลโคโลกเตหูมีในลู่สัทธสำเนียงเสียงอันใดมารู้ทำแก้ไขไปผลนันติสีสาโลโค
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4พลตำรวจโทดร. สรายุทธสงวนพงษ์ภัย ก็จะได้น้อมถวายแผ่นชนวนมวลสารเพื่อขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราช
โลกเกิดตั้งทำถึงเสียนเก่าให้มื่นเมาเก็บขมอขมอมจอมประสาทขลาดอุปราชวิบูลสัตวีปีปัสสะกะเลปันโทน
ธวัชรธรรมโสพลหรือเจ้าคุณมหาศิลาสิริจันโท
ฟ้าพระผลตำมนก่อนเกิดไทยก็ทั่วทุกเส้นขนให้กังวลไปพลันนันทีสาโลโคกตุเส้นมา
ได้เมตตาจารอักขระ
เต้า
ในแผ่นชนวนมวลสารรุ่นจงเจริญ
โลก โลกทั้งหลายนี่ก็มีอยู่มากไม่นักหนาอีมันสมิงกาเยวิวิธาพัตปฏิเสยทิทัง
รุ่นจงเจริญนี่เป็น สิ่งที่เมตตาเป็นอย่างมากนะครับ
จักขุโลโคโสตาโลโคขานาโลโคชิวหาโลโคกายะโลโคกาโสสัสโสปีนโหตโล
ท่านทั้งหลายได้ติดตามอย่างใกล้ชิด วันที่ 3 สิงหาคม
กุฏสีโลโคมุทาปกันติกาสุรณีสุกิกากุฏถัง กีนากีลาโสปมาโรทัตถุกันทุลคตาจิตติกาโลหิตังปิตังบัตุมิโหสังนีไข่เหนือไข่ใต้ไข่ลักศาสตร์ผีดาดหรือผีการถอกลุกผู้ม่านจุกผามมองคอเป็นสังข้างเป็นนิ่วเป็นตองพุ่งดองก็เลี้ยงไฟใส่เลื่อนใส่ท้องเป็นน้องเป็นเลือดเป็นเหือดทัดเป็นเหือดเป็นลิ้นสะดวงเป็นป้องเป็นปากเป็นตาทุกกันทุกที่เป็นฝีหัวควม
เรื่องดีวิธีดี มวลสารศักดิ์สิทธิ์
หรือว่าผีหัวหงายภายในและภายนอกรัดพิการม่านตะล้นตอกคุณละต้องใส่เป็นใบเป็นบ่าโคมิยุโคนากุกุสันโทจามิหิติโกสมเด็จพระพุทธองค์ผู้ทรงญาณประทันธรรมโอสถก็ปรากฏถึงโลกไร้มันเกิดได้กายสันดานโลกทั้งหลายนี่ก็มีอมนุษย์สนั่งเป็นสาเกวสนคนก็ต้องอยู่ตามคนส่วนผีต้องอยู่ตามผีอย่าได้เข้ามาคุ้มขี้พระปูนกูจะปัดกูจะพ้นทนท่านจะได้คัดทับมุมีโอกาเสติเนกุสันโทโมกาโลโกนาคามโน กัสสโป พุทโธ ทากาโล สิริขยะมุนี ยะกาโล ศรีอริยเมตโย ขอรัตนาคุณเจ้าทั้งห้าพระองค์ ท่านจงมาตั้งอยู่บนของน้อมของหล้าศิลาคนนี้ โมกาโล ตั้งอยู่ดวงตาทั้งสองของหล้าศิลาคนนี้ ภูกาโล ตั้งอยู่หูทั้งสองของหล้าศิลาคนนี้ ทากาโล อยู่จากจมูกทั้งสองของหล้าศิลาคนนี้ ยะกาโล ตั้งอยู่ในลิ้นและในปากของหล้าศิลาคนนี้ หล้าศิลาคนนี้เขาจะไปทำการสิ่งหนึ่งประการใด จงเป็นกรรมสิทธิเหมือนพุทธคุณัง เหมือนธัมมคุณัง เหมือนสังฆคุณัง ไสยสัพพกัง โสปิติ นะมะ พะทะ นะถอด มุถอน ปุคอน ทะเคลื่อน อย่าหลุด หลุดออกจากธาตุทั้งสี่ เปิดเสียทวารเป็นธรรมบันดาล คือนะมะ พะทะ นะโมพุทธายะ พุทธังถอด ธัมมังถอด สังฆังถอด พุทธังถอน ธัมมังถอน สังฆังถอน พุทธังกำจัด ธัมมังกำจัด สังฆังกำจัด ปสิทธิเต บ่มีผู้ที่ว่า บ่มีผู้ที่ว่าเด้ บ่มีผู้ที่ว่า